บอกว่าอยากกินผลไม้เลยเดียวอ่ะ
ถึงว่าไม่ฟังน้องมั่ง
ไม่ก่อนหน้านั่นน่ะ
อร่อย อร่อยไหมพี่นนท์ อร่อย นี่คุณแม่ก็ถ่ายคลิปด้วยนะครับผมซื้อของถ่ายคลิปนะช่องคุณแม่ชื่อว่าอะไรพี่มิว
คุณแม่ครอบครัวเอ็นจอย
คุณแม่ครอบครัวเอนจอยนะครับผมใน TikTok ไปติดตามกันได้นะครับผม ตามสไตล์ครับไม่พลาดแต่เสื้อผ้านะฮะคุณย่ามอนนะครับผมไหนแล้ว นี่เลือกเสื้อผ้าอีกแล้วครับผมล่าสุดคุณย่ามอนฮะเลือกเสื้อผ้าให้ใครรอลุ้น น่าจะของน้องมี่ไม่ก็ของน้องเนมอน
ไอ้ยืน
น้องบาอยู่เลยดิ
นี่เป็นไง
ให้น้องบ่าวยืน
มาแล้ว น้องบ่าวอีกแล้วน้องบ่าวม่อน
เหยียดไปไหม
ยังไงน้องม่อนชอบไหม ม่อนอีกแล้วครับของม่อนอีกแล้วครับเจอที่ไหนต้องซื้อครับผมใช่ไหมน้องเนมอน